รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอด่านซ้าย ภายใต้การบริหารงานของนายฉัตรวุฒิ อิ่มชมชื่น ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านซ้าย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเลย ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายฉัตรวุฒิ อิ่มชมชื่น ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านซ้าย มอบหมายให้บุคลากรในสังกัด ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงาน นำโดยนายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม และคณะ จำนวน เจ็ดสิบห้า คน ณ จุดกำเนิดผีตาโขน พิพิธภัณฑ์ผีตาโขนวัดโพนชัย เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และประเพณีของชาวอำเภอด่านซ้าย ที่ทางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านซ้าย ร่วมกับวัดโพนชัย และภาคส่วนต่างๆ กำกับดูแล ระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายฉัตรวุฒิ อิ่มชมชื่น ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านซ้าย มอบหมายให้นางสาวสิริรัตน์วงศ์จันนา เข้าร่วมโครงการอบรมการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศคาร์เปอร์ ในการจัดการเรียนรู้สำหรับคนพิการ โดยมีนายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานเปิดโครงการในครั้งนี้ ณ โรงแรมเดอะเลกาซี่ จังหวัดนนทบุรี วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายฉัตรวุฒิ อิ่มชมชื่น ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านซ้าย มอบหมายให้นายธนวัฒน์อนุกูล ตำแหน่งครู และคณะเข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อซักซ้อมความเข้าใจการดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายทัศพลเรืองสิริ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเลย เป็นประธาน ณ ห้องประชุมผีตาโขนชั้นสอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเลย ระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายฉัตรวุฒิ อิ่มชมชื่น ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านซ้าย พร้อมด้วยคณะนิเทศ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเลย ลงพื้นที่นิเทศ ตรวจเยี่ยม การดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาค ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแนะนำให้ความช่วยเหลือแก่ครูผู้ปฏิบัติงาน ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านซ้าย ณ สนามสอบในเขตพื้นที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านซ้าย ทั้ง เก้า สนามสอบ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ส สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายฉัตรวุฒิ อิ่มชมชื่น ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านซ้าย พร้อมด้วยนายธนวัฒน์ อนุกูล ตำแหน่งครู เข้าร่วมโครงการประชุมสัญจร ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้สถานศึกษาได้มีส่วนในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การพัฒนาการศึกษา และการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษา ของกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดภูธานี ติดตามและพัฒนาประสิทธิภาพในการส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามลำดับ โดยมีนายวารินทร์ วิรุณพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธาน ณ ห้องประชุมอุ่นรักริมโขงรีสอร์ท อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายฉัตรวุฒิ อิ่มชมชื่น มอบหมายให้บุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านซ้าย จัดกิจกรรมโครงการอนุรักษ์ประเพณีบุญหลวง และการละเล่นผีตาโขน เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้ร่วมอนุรักษ์มรดก วัฒนธรรม เห็นคุณค่าและความสำคัญของการสืบสานงานประเพณีบุญหลวง และการละเล่นผีตาโขน โดยมีนายณรงค์ คำยี่ ภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นวิทยากรให้ความรู้ในครั้งนี้ ณ วัดพลชัย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านซ้าย จัดโครงการฝึกอบรมการทำบัญชีครัวเรือน ตามแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ประชาชนได้รับความรู้ ความเข้าใจในการทำบัญชีครัวเรือนได้อย่างถูกต้อง และนำความรู้ที่ได้รับมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยมีนายรัฐพงษ์ จันมา นักวิชาการพัฒนาชุมชน เป็นวิทยากรในการอบรม ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย